ลัคนาราศีกรกฎมีดาวศุกร์ติดเทอร์โบในช่วงนี้ ทำให้ได้เวลารับโชคก้อนโต แล้วโชคจะมาจากช่องทางไหน เรามาดูแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงมีคำตอบให้แน่นอน สวัสดีครับทุกท่านและชาวราศีกรกฎครับ ได้เวลามีข่าวดีแล้วครับ เพราะว่าดาวศุกร์ครับได้ย้ายมาแต่วันที่สองสิงหาคมครับและจะอยู่ไปถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้ครับเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่ดีของชาวกรกฎเลยนะครับเพราะดาวศุกร์ครับ ย้ายเข้าภพกดุมภะหรือเรือนการเงินนั่นเองนะครับและดาวศุกร์เนี่ยยังเป็นตัวแทนภพลาภะด้วยอ่าโชคลาภมาลอยในเรือนการเงินก็แปลว่ามีเกณฑ์จะได้โชคลาภก้อนโตครับนี่ครับเงินถุงเงินถังมาแล้วครับเห็นไหมแสดงความยินดีด้วยนะครับช่วงนี้มีเกณฑ์จะเสี่ยงโชคได้รางวัลหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้ตังเงินเข้าเห็นไหมนี่คือข่าวดีของชาวกรกฎครับแต่ประเด็นก็คือว่า ชาวกรกฎทุกคนเนี่ยได้รับ เงินทองโชคลาภทรัพย์สินเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ แต่ละคนจะแตกต่างกันออกไปบางคนได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตได้รางวัลใหญ่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองบางคน ได้แต่ได้ก้อนเล็กได้รางวัลเลขท้ายสองตัวอ่าหรือได้โชคลาภได้งานได้เงินอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆหรือบางคนต้องหนักต้องเหนื่อยต้องพยายามสูงถึงจะได้มา ขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมครับขึ้นอยู่กับดาวศุกร์ตอนเกิดของเรานั่นเองเพราะที่อาจารย์เกตเทวาทายนั่นคือดาวจรตอนนี้แต่ของจริงต้องไปดูดาวตอนเกิดด้วยอ่านี่แหละจะมาบอกความลับ ให้แบบละเอียดเลยนะครับตรงนี้ และทุกท่าน ก็ต้องรู้ดาวเกิดก่อนก่อนนะครับผมได้ทำไปหลายคลิปแล้วบางคนยังไม่รู้ก็เลยจะอธิบายเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งว่า ท่านที่มาเจอกันเนี่ยก็เจอกันในโลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากรู้ว่าดาวเกิดของท่านเป็นอย่างไร ก็ พิมพ์ใน Google ครับพิมพ์คำว่าผูกดวงลัคนาลอลิงนะครับก็จะเจอหลายเว็บไซต์เลยที่รับผูกดวงท่านก็ไปใส่วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับ โปรแกรมก็จะคำนวณให้ท่านนะครับ แล้วเราก็จะมาเช็ครูปดวงกันแบบนี้ว่าลอลิงลัคนากรกฎถูกต้องไหมอ่ะถ้าใช่ฟังต่อถ้าไม่ใช่ก็ไปฟังลัคนาของท่านเพราะลัคนาจะแม่นยำกว่าราศีนะครับแล้วก็ไปดูเลขหกดาวศุกร์อ่ะตอนเกิดอยู่ตรงไหนอย่างดวงตัวอย่างนี้เห็นไหมครับตำแหน่งนี้ก็คือราศีกุมภพมรณะครับพออาจารย์บอกว่าอ่าตอนเกิดดาวศุกร์อยู่ราศีกุมนั่นแหละจะเป็นความหมายของท่านแบบละเอียดแบบลึกๆอย่างแท้จริงเลยนะครับ ไปผูกดวงมาแล้วนะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่านี่ครับอาจารย์ผูกมาแล้วก็คือดาวศุกร์สถิตราศีธนูมาตั้งแต่เกิดครับเห็นไหมจะมีเลขหกสองอันอันแรกสีแดงก็คือดาวจรนะครับในเรือนการเงินแต่ต้องดูของเดิมอย่างของเดิมเนี่ยดาวศุกร์เรา อยู่ในราศีธนูครับได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงแล้วก็ไปลอยอยู่ในภพอลิครับแสดงว่าการได้มาเนี่ย เงินทรัพย์สินโชคลาภโอ้โหเหนื่อยลากเลือดทรหดอดทนเป็นมหาจักรต้องฝ่าฟันครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องยอมเหนื่อยครับนะแล้วดูแล้วดวงเนี้ยลาภเป็นอริก็ เหมือนได้จากน้ำพักน้ำแรงมากกว่าครับเสี่ยงโชคไม่ค่อยเด่นนะครับเพราะนั้นเป็นเน้นทำมาหากินเถอะครับจะดีแล้วก็เน้นแก้ปัญหาด้วยนะครับนะใครมีปัญหามาไม่ต้องกลัวแก้ให้หมดเลยเดี๋ยวช่วงนี้จะได้เงินเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำช่วงนี้เราไปทำอีกช่วงหนึ่งเช่นช่วงที่ดาวศุกร์เป็นนิดอย่างเงี้ยในเดือนกันยายนน่ะ โอ้โหดาวเดิมก็เป็นอริก็ไม่ดีจรมาเป็นนิดอีกโอ้โหแล้วมันจะได้ยังไงอ่ะตอนนี้เป็นนาทีที่ดีที่สุดแล้วแล้วอาจารย์เลยทำคลิปเจาะลึกให้ไงเพราะฉะนั้นก็ลุยเลยนะครับคนที่มีดาวศุกร์อยู่ราศีธนูตั้งแต่เกิดยอมเหนื่อยหน่อยครับช่วงนี้จะได้บ้างนะครับอ่า ต่อมาครับ ดาวศุกร์ครับ อยู่ในราศีมังกรมาตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ได้ตำแหน่งเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจทรัพย์สินดุจราชาราชินีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับเห็นไหมอันนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว เทวีโชคใช่ไหมเป็นดาวโชคลาภอ่ะ เสี่ยงโชคกับผู้หญิงซื้อกับผู้หญิงไว้ก่อนนะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จและผู้หญิงสูงวัยสูงอายุด้วยนะเพราะอยู่ในบ้านดาวเสาร์ก็คือสวสูงวัยอายุมากกว่าแก่อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยถ้าจะเสี่ยงโชคก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับอืมแต่ถ้ามองเป็นเรื่องทำมาหากินช่วงนี้ แน่นอน ดาวโชคลาภเล็งตั้งแต่เกิดและจรมาอย่างเงี้ยก็แปลว่าอ่ะให้รีบทำรีบลุยครับจะมีประสบความสุขความสำเร็จความเจริญมีเงินมีทองได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่พอสมควรแหละเพราะเป็นถึงระดับมหาราณีอ่ะเทวีอ่ะเห็นไหมแต่อย่าไปเสียกับเรื่องความรักนะจะเสียเรื่องความรักนี่พังจบเหมือนกันบอกเลยคือเอาไปเปย์ผู้หญิงเปย์ผู้ชายก็หมดได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ เห็นไหมเพราะนั้นใครอยู่ตำแหน่งนี้ถือว่าดีใช้ได้เพราะฉะนั้นก็ เอาเลยนะครับช่วงนี้ให้ลุยให้ทำจะมีข่าวดีครับ ต่อมาครับ ดาวศุกร์สถิตราศีกุมครับ ตำแหน่งนี้ครับคือราศีกุมแหมไปอยู่ในเรือนมรณะครับโชคลาภเป็นมรณะตั้งแต่เกิดครับ ก็ไม่ก็ไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคนะครับเพราะดูแล้วจะไม่เด่นจะไม่ค่อยถูกอ่าถ้าไม่เชื่อก็เนี่ยท่านคอมเมนต์มาเลยที่มีดาวศุกร์อยู่ราศีกุมเป็นไงเสี่ยงโชคโดนบ้างไหมนะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเน้นเสี่ยงโชคเน้นทำมาหากินเน้นแก้ปัญหาเน้นต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศออนไลน์ อ่ามือสอง บำบัดรักษาซ่อมแซมฟื้นฟูอะไรไปเนี่ยต้องไปทำอะไรแนวๆนี้นะ ท่านถึงจะได้สิ่งดีๆหรือโชคลาภมรณะคืออ้าวไปเจออุบัติเหตุรถคว่ำเอาเลขทะเบียนมาเล่นหรือใกล้ๆวันออกเห็นรถพยาบาลแอมบูเลนซ์วิ่งผ่านเปิดหวอมาเลย ทะเบียนรถอะไรลองดูนะ เอาไปเสี่ยงโชคหรือบางทีเราเองนั่นแหละประสบอุบัติเหตุอะไรบางอย่างเช่นรถไปเฉี่ยวไปชนเอาเลขรถเราออกเฉยเลยอะไรเงี้ยหรือเราหกล้มใกล้ๆวันออกรางวัลอ้าวก็เลขอายุเราอย่างเงี้ยเลขวันเกิดอะไรพวกนี้ได้หมดเหมือนกันนะครับตรงนี้นั้นรู้ไว้เลยนะว่าถ้าจะได้มันต้องได้จากความเป็นความตายหรือได้มรดกอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะมีมีได้มีเสียนะมีเหนื่อยนะครับตรงนี้นะเข้าใจตรงกันแล้วนะแต่ละคนได้ไม่เท่ากันเพราะดาวเกิดแบบนี้นะครับ ต่อมาครับดาวศุกร์สถิตราศีมีนมาตั้งแต่เกิดแต่นแต่แต่นี่ต้องให้เสียงเลยนะครับใส่เอฟเฟกต์เพราะอะไรได้ตำแหน่งมหาอุดสุดยิ่งใหญ่ พบสุภะพบแห่งความสำเร็จความเจริญอันนี้แหละครับมีเกณฑ์จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้กินได้เที่ยวได้ใช้แต่สิ่งดีๆนี่ดาวมาดีไงเห็นไหมฉะนั้นใครอยู่ราศีมีนครับดาวศุกร์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะแหมจะยินดีด้วยเลยนะครับ แล้วถ้าเสี่ยงโชคซื้อที่ไหนซื้อที่วัดก็ได้เพราะสุภะแปลว่าวัดวาอารามอ่าหรือเข้าหาผู้ใหญ่บ่อยๆจะรับการเมตตาอุปถัมภ์หรือเลขบ้านเลขรถออกอ่าเพราะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุไงพันธุก็ไปลอยอยู่ในเรือนการเงินเห็นไหมเพราะฉะนั้นคนแบบนี้ดวงเกิดแบบนี้ทำบุญมาดีก็จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตได้เงินได้ทองเต็มที่ไปเลยครับยินดีด้วยนะครับคือที่ทายไปเนี่ยแค่ดาวดวงเดียวนะแต่ถ้าเกิดผูกมาอ่าดาวศุกร์อยู่นี้ก็จริงนะแต่มีดาวเสาร์อยู่ร่วมด้วยอ่าเห็นไหมมีตัวตัดทอนแล้วก็จะได้น้อยได้ลดลงไปอ่าถ้าอยากรู้จริงๆจังๆมันต้องดูให้ครบอ่ะสิบดวงเพราะนั้นก็จองคิวก็แอดไลน์ แอทไซเกตเทวะหกห้ามาได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ครับดาวศุกร์สถิตราศีเมษมันตั้งแต่เกิดกันบ้างครับ เป็นอย่างไรครับ อ้าวอยู่ในเรือนการงานกัมมะเป็นปะเกษตรเพราะฉะนั้นก็ถ้าได้ก็ได้ไม่เยอะได้แบบน่ารักน่ารักหอมปากหอมคออยากได้เยอะไหมครับผมบอกวิธีให้เอาไหมครับอ่าถ้าเอานะทำตามนี้นะขยันเป็นสองเท่าสามเท่าเลยนะถึงจะได้ก้อนใหญ่มากขึ้นเท่ากับคนที่มีดาวศุกร์อยู่ราศีมีนเนี่ยต้องเหนื่อยครับต้องทำเป็นสองเท่าสามเท่า สองศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาต้องปากหวานครับช่วงนี้เดี๋ยวจะได้เงินได้ทองได้อะไรดีๆเข้ามานะแต่แน่นอนครับดูแล้วเด่นไปในเรื่องการทำมาหากิน บางคนก็เสี่ยงโชคไม่ถูกแต่ทำมาหากินนี่แหมดีจังเลยยอดขายทะลุเป้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้หรือถ้าจะเสี่ยงโชคจริงๆจังก็ซื้อที่ออฟฟิศบางทีคนทำงานออฟฟิศขายอยู่ก็ซื้อหรือ เลขเกี่ยวกับ ออฟฟิศอะเลขออฟฟิศเราเลขพนักงานเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เพราะนั้นแต่ละท่านดาวศุกร์อยู่ตรงไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้ต่อมาดาวศุกร์ที่ราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้ก็ดีงามไม่แพ้กันเป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงเนี่ยเป็นคนที่มีโชคลาภหน้าตาก็ดีได้กินได้เที่ยวได้ใช้ได้ของดีๆนะครับ แล้วก็มักจะฟุกฟุกอ่ามีโชคมีลาภมีรางวัลถ้าไม่ได้เป็นเงินเป็นทองก็ต้องได้เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ได้กินได้เที่ยวเรียกอิ่มจังตังอยู่ครบกินฟรีเที่ยวฟรีกลับฟรีเนี่ยมีดวงเรื่องพวกนี้นะครับ หรือเลขบ้านเลขรถออกอ่ะก็โฟกัสได้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีดาวศุกร์อยู่ราศีพฤษภนี่ต้องแสดงความยินดีอย่างจริงใจ นะครับคุณทำบุญมาดีเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์จะได้รางวัลได้โชคใหญ่ครับในห่วงช่วงเวลานี้และที่สำคัญดาวพฤหัสครับก็อยู่ในเรือนลาภะราศีพฤษภใช่ไหมก็พฤหัสจรทับดาวศุกร์เดิมแล้วศุกร์ก็จรมาเป็นในเรือนการเงินโอ้ยอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้แล้วมันต้องได้มันต้องโดนมันต้องมีรางวัล ไม่เสี่ยงโชคได้ก็ทำมาหากินร่ำรวยครับลุยเลยครับนาทีนี้เต็มที่ไปเลยครับเห็นไหม ต่อมาครับ ดาวศุกร์ที่ราศีมิถุนมาตั้งแต่เกิดครับ นี่ครับอยู่ในเรือนวินาศครับเอาแล้วเห็นไหม ไม่ค่อยมีเรื่องโชคลาภแล้วครับนะต้องเน้นเป็นทางทำมาหากินนะครับตรงนี้ถึงจะได้ถึงจะดีนะครับนะเนาะและที่สำคัญอาจารย์เพิ่งมาเห็นครับอาจารย์พิมพ์ไปว่าดาวอาทิตย์ย้ายจริงๆเป็นดาวศุกร์ย้ายนะอันนี้พิมพ์ผิดขออภัยด้วยแต่วันที่ถูกต้องแน่นอนสองสิงหาถึงยี่สิบเจ็ดสิงหานะครับแต่ตอนนี้ดาวศุกร์เป็นวินาศตั้งแต่เกิดแล้วก็แปลว่าไม่ต้องไปเน้นเสี่ยงโชคเน้นทำมาหากินเน้นแก้ปัญหาเน้นไปทางออนไลน์ทำมาหากินผ่านโลกออนไลน์เยอะๆเน้นแดนไกลสิต่างประเทศสิอยู่เบื้องหลังลับๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ทำตามนี้ไปแล้วกันนะครับท่านถึงจะได้ดิบได้ดีเห็นไหมถ้าอันนี้ก็ถ้าต้องได้น้อยหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับขยันหน่อยสู้หน่อยนะครับ ต่อมาอันนี้ก็ดีงามครับ ดาวศุกร์ครับ อยู่ราศีกรกฎมาตั้งแต่เกิดครับได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ โอ้อันนี้โชคลาภไหลมาเทมาโชคลาภทับตัวมาตั้งแต่เกิดแล้วจรมาเข้าเรือนการเงินมันดีสุดๆอยู่แล้วเสี่ยงโชคก็ซื้อกับผู้ชายผู้ชายให้โชคทำอะไรก็ดูดีนะทำน้อยได้มากมีน้ำเมตตามหานิยม กินดีอยู่ดีอุดมสมบูรณ์พูนสุขเสี่ยงโชคก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวเราก็ได้แล้วไปซื้อที่ตลาดก็ได้โอ้ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้แจ๋วครับใครมีไหมมีไหมมีใครอยู่กรกฎคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะรออ่านเลย ต่อมาดาวศุกร์อยู่ราศีสิงห์ตั้งแต่เกิดอันนี้ก็ดีสิครับ เดิมก็อยู่ในเรือนการเงินและจรอยู่ในเรือนการเงินแปลว่าหนึ่งเดือนจากนี้ไปรีบลุยรีบทำเลยครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเฮงปังร่ำรวยครับมีโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเลขบ้านเลขรถออกบ่อยเอาจัดไปเลยอย่าให้ขาดนะครับก้อนใหญ่ก้อนโตพอสมควรเลยแหละนะเรียกว่าเต็มคาราเบลครับยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับดาวศุกร์ราศีกันย์มาตั้งแต่เกิดครับเห็นไหมตรงนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิดครับมาไม่เยอะอ่ะเห็นไหมเดิมเนี่ยมีสิทธิ์จะถูกแค่สองตัวสามตัวอย่างเงี้ยครับไม่ได้ถูกเยอะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจในตรงจุดนี้ด้วยอืมนะหรือถ้าอยากให้โชคลาภหรืออยากให้ทำมาหากินมันได้เยอะก็ต้องทำเป็นสองเท่าสามเท่าก็คูณสามคูณสี่ไปสินะครับเราถึงจะได้เยอะนะครับตรงนี้และอยู่ในเรือนสหัชชะ มีสิทธิ์ที่ต้องได้โชคลาภจากเพื่อน เช่นเพื่อนโพสต์ ซื้อลอตเตอรี่อ่ะเราไปซื้อกับเพื่อนก็ได้ หรือเพื่อนบอกเลขไปซื้อแล้วถูกก็ได้เนี่ยอารมณ์แบบนี้เลยนะ หรือเดินทางออกไปซื้ออ่าอะไรอย่างนี้นะหรือซื้อผ่านโลกออนไลน์อ่ะก็จัดกันไปก็ขอให้ อ่าได้รางวัลนะแต่ดูแล้วก้อนเล็กหน่อยนะก็ต้องเข้าใจตรงกัน อ่าแล้วก็มาถึงตำแหน่งนี้ครับดาวศุกร์สถิตราศีตุลตั้งแต่เกิดครับเป็นเกษตราธิบดีมั่นคงในเรือนพันธุแปลว่าเลขบ้านเลขรถนี่จัดก่อนได้เลยนะครับจะดีมากอืมหรือจะมีโชคได้บ้านได้รถใหม่ในห้วงช่วงเวลานี้อ่าก็ได้อีกนะ เรียกว่ามีโชคมีลาภก้อนใหญ่ก้อนโตรับทรัพย์แบบจุกๆครับนะช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองครับยินดีด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ดาวศุกร์ครับ นี่ครับอยู่ราศีพิจิกมาตั้งแต่เกิดครับได้ตำแหน่งเป็นปุปูปะปะไปรออยู่ในภพปุตตะเสี่ยงโชคก็ซื้อกับเด็กกับคนอายุน้อยกว่าหรือลูกบริวารให้โชคให้ลาภให้เลขก็ไปซื้อ แต่ก็ได้ไม่เยอะครับเพราะเป็นปักเกษตรปุปูปะปะก็ต้องเข้าใจตรงกันแต่ถ้ามองเป็นแง่ทำมาหากินก็ไปลุยทำได้เลย นะมันก็จะได้มาครึ่งหนึ่งก็ขยันเป็นสองเท่าสามเท่าสิครับก็จะได้เยอะๆครับเห็นไหมแต่ละคนได้ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับพื้นดวงเกิดนะครับนี่ก็ถ่ายให้เห็นภาพ คร่าวๆอ่าหวังว่าทุกท่านก็คงจะรู้แล้วนะเพราะฉะนั้น ฟังถึงนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะโดยเฉพาะคอมเมนต์เนี่ยบอกเลยดาวศุกร์อยู่ราศีอะไรตอนเกิดอ่าเราจะได้รู้เลยว่าเราเป็นยังไงนะแล้วก็บอกผลมาด้วยก็ได้ว่าพออยู่ราศีนี้เออแล้วมันเป็นแบบนี้ไหมอ่าจะได้ให้เพื่อนรู้กันไปเลยนะครับว่าโหราศาสตร์นี้แม่นยำขนาดไหนนะแล้วก็แชร์กันเยอะๆหรือกด Super Thanks ก็ได้นะครับหนึ่งร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทครับมีให้ครบเลยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้นะครับตรงนี้แล้วท่านใดฟังแล้วอยากดูดวงแม่นๆกับอาจารย์เกตเทวาทำตามนี้ฟังตามนี้ได้เลยนะครับและก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวงดาวจรอีกสิบดวงอีกสิบสองทักษานะครับและอีก แปด ช่องวันเกิดนะครับ มูลละเดชศรีกาลกินีครับ แล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับ มีทลิตโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีกเก้าฤกษ์ครับ เอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับ หรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้ แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับ อยู่แค่หลักร้อยครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้น อย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับ อาจารย์ full time แล้วนะครับ บางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมา หรือช้าสุดก็ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆ สอง เคสครับ เคสแรกครับ ดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลย ซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับ อาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับ เพราะอาจารย์ full time ครับ เต็มที่เลย ประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะ อ่า นี่นะครับ เคสแรก ท่านที่สองครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอก แฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับ ก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับ อาจารย์ยังจะดูเลขมงคล สีมงคล รหัสลับ รหัสรวยครับ เพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับ อาจารย์อยู่รวมใน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อย แต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับ ที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้น อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับ จะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้ อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับ ก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับ แล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับ ก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวา โอ้โห วันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับ เรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลย อ่า เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมด หรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เกตเทวาเปิดรับเจ้าภาพ ฝากดวงแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์แบบ วี ไอ พี ครับ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราช สิบหก เศียรอุดมทรัพย์เลยนะครับ นี่คือชื่อท่านเลยนะครับ จะอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองครับ และนี่คือดวงมหายันโภคทรัพย์ และที่อาจารย์ได้ทำตรงนี้ครับ เนื่องจากช่วงนี้ครับ ดาวเสาร์ที่หมายถึงพญานาคเนี่ย เดินวิปริตครับ ถอยหลังพักองศา กว่าจะเดินหน้าเป็นปกติก็นู่นเลยครับสี่พฤศจิกายนครับโอ้โหเรียกว่าหลายเดือนครับถ้าเรามาร่วมบุญกันตรงนี้นะครับก็จะส่งผลให้เรายังเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้นั่นเองนะครับ และนี่ครับคือข้อดีครับของการ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราชอุดมทรัพย์สิบหกเศียรครับขอให้ท่านเป็นลูกรักขอให้เราเป็นลูกรักท่านให้ท่านประทานพรครับในเรื่องของโชคลาภก็ดีเงินทองก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีครับให้เราได้ร่ำรวยหนุนดวงสร้างอำนาจสร้างบารมีค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเติบโตสำเร็จมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้มียศถาบรรดาศักดิ์มากยิ่งขึ้นครับจะมีคนอุปถัมภ์เมตตามหานิยมหรือจะปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้มีชีวิตที่ราบรื่นไร้อุปสรรคครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้ตลอดไปเรียกว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าอยากเป็นสะพานบุญให้อาจารย์เกตเทวาทำบุญให้นะครับไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ add ไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้านะครับหรือถ้ามีไลน์อยู่แล้วก็ทักมาเลยครับฝากดวงพ่อพญานาคอุดมทรัพย์ครับ และหลังจากนั้นก็บอกชื่อนามสกุลจริงแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาได้เลยนะครับอาจารย์ก็จะเอาไปผูกดวงให้นะครับและอาจารย์ก็จะให้เลขบัญชีไปนะครับก็โอนบูชาดวงแผ่นทองเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยนะครับตรงนี้ถึงเวลาอาจารย์ก็จะไปทำบุญให้ทุกท่านนะครับก็รอรับบุญได้เลยนะครับขอให้ ท่านที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับประสบความสุขความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ